ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผม Kissxsis gamer หรือนายลีโอนะครับ วันนี้ก็ จะมาทำกับดักหลอกควายกันนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตเปิดพัดลมก่อน ร้อนแม่งร้อนสัตว์ โอเคให้พัดลมก่อนแป๊บ พัดลมนั่งโง่ๆเสียงดังๆของผมเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เอาพื้นที่ตรงนี้แล้วกันกับดักหลอกควาย สิ่งที่ทุกท่านต้องมีคือหินที่อะไรก็ได้เบสแบบ ที่แม่งทุบไม่ได้อะครับ ก็อย่างเช่น bedrock Obsidian ที่มันทุบยากๆอะครับ เอามาแล้วก็ iron bar เอามาสร้างเค้าโครงก่อนนะครับ แล้วก็ อ่ะ หินไม่ต้องเรามีแล้ว โอเคเรามาสร้างโครงเรามาทำโครงสร้างกันก่อน ว่ามันทำยังไงนะครับ ก็หาที่โล่งๆแบบนี้ก่อน โอเค ใครจะทำตรงไหนก็ได้นะ มันเป็นกับดักหลอกควายนะ นี่ครับ วางไว้แบบนี้ แล้วแต่มึงจะเอา มึงจะทำอะไร มึงจะทำขนาดไหนก็เรื่องของมึงนะครับ ก็ไอ้นี่ แล้วแต่มึงเลยว่ามึงจะวางขนาดเท่าไหน นะครับ ตรงนี้ วางในลักษณะไอ้นี่ไม่ได้ทำนานจำไม่ได้แบบหนึ่ง โอเค วางในลักษณะแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรหรอก โอเคจำไม่ค่อยได้แล้ว วางตรงนี้ขุดหลุมให้มันลึกๆนะครับ ก็มันจะได้แบบนี้ แล้วเสร็จแล้วตรงนี้คุณก็ ทำการเทลาวาลงไป เป็นกับดักหลอกควายชนิดหนึ่ง กับดักหลอกควาย โอเค พอวางเสร็จแล้วเราก็นะ ออกซิเดียน โอเค แล้วเสร็จแล้วสิ่งที่ท่านต้องมีก็คือ piston piston sticky piston นะครับ ก็ วางแบบนี้ไปเลยแป๊บหนึ่งนะ เอ้ยกูทุบทำไมวะ วางแบบนี้ไป เฮ้ย frame rate ตกโอเค โอเคนะครับแล้วเสร็จแล้วท่านก็หาก้อนหินมาก็ได้แบบนี้ครับ เอาใช้ stone แล้วกันถ้าเป็นผมจะใช้ stone นะครับ เพราะว่ามันจะได้เนียนไปกับพื้นเอาเฮ้ยอีเหี้ยกูทุบทำไมวะ เอ้ากูทุบทำไมวะ ก็เครื่องพ่อผมก็แหลกนิดนึงนะครับปกติผมก็ใช้เครื่องพ่อ cast เพราะว่า เมมบอร์ดผมไม่แม่งไม่ติดนะครับ ก็เลยต้องทำใจนิดนึงนะ โอเค เสร็จแล้วมึงก็วางแบบนี้อีกชั้นหนึ่ง นะโอเค โอเค มึงวางแบบนี้ ตรงนี้มึงก็โปะให้เนียนก็ได้โถนี่แบบนี้ แต่ผมค่อยมาโปะที่หลังแล้วกัน ตรงนี้มึงก็วางมาอีกชั้นหนึ่งโอเค วางอีกชั้นหนึ่งนะ ให้มันเนียนเนียน โอเค วางในลักษณะแบบนี้นะโอ๊ยกูเมาพ่อไม่ค่อยดีว่ะ กำ ผมจะวางแบบนี้แล้วกันเพื่อให้มันเนียนๆวางล้อมรอบแบบนี้ โอเคช่วงนี้ไม่มีอะไรทำก็มาสอนกันอะ redstone อะไรแบบนี้แล้วกัน นะครับ เอาเฮ้ยกูไม่ได้ทุบนะเนี่ย เอาเฮ้ยเมาส์พ่อเป็นเหี้ยอะไรวะ กำ โอเค นะครัชก็ ต่อไปเราก็เอ้ยลาวาเราก็วาง redstone repeater ไว้ตรงนี้อ้าวเฮ้ย อย่างละอันนะ วางไว้หนึ่ง ไอ้นี่เราไม่ต้องไปปรับอะไรหรอกครับ ให้มัน อยู่ในแบบเดิมนั่นแหละดีแล้ว แล้วเสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องมีอีกอย่างหนึ่งคือ redstone นะครับก็ง่ายๆเลยครับวิธีการ ก็คือวางแบบนี้ มึงวางแบบนี้ไล่มาเลยนะไล่มา อันนี้ ตรงนี้ ติด redstone repeater เข้าไปนะครับผม แล้วเสร็จแล้ว ติด redstone ถ้ามึงกลัวว่ากระแสไม่ไปไม่ถึงมึงก็ redstone repeater อีกตัวหนึ่งนะ crush แล้วเสร็จแล้ว สิ่งที่มึงต้องมีอีกตัวสิ่งที่มึงต้องมีอีกอย่างหนึ่งคือ เลเวอร์นะครับ โอเค โอเคนะคะ ก็พอมึงมีเลเวอร์แล้วแม่งจะเป็นแบบนี้นะ แล้วเสร็จแล้วมึงก็วาง Iron Bar Iron Bar นะครับผม มึงก็วาง Iron Bar ไปเลยนะ มันเป็นระบบที่ ง่ายในระดับหนึ่งนะครับ กูจะพูดแบบนี้ทำไมวะ พูดแบบปกติ โอเค มึงก็วาง iron bar ไป แบบนี้ โอเค เสร็จแล้วตอนนี้มึงก็วาง obsidian เข้าไป วาง obsidian เข้าไปนะครับ เอา obsidian เข้าไป obsidian โอเค พอมึงวาง obsidian เสร็จแล้วมึงก็หา obsidian มาโปะตรงนี้นะ และ เว้นช่องไว้ช่องหนึ่งให้คนที่โลภมากแม่งมาลงนะครับ เสร็จแล้วแค่นี้ เอ้ย อย่าพึ่ง เราต้องโปะวงจรให้มันเนียน กว่านี้ โอเค ตรงนี้เป็นสโตนนะครับ เพื่อความเนียน เพื่อความเนียนต้องเป็นสโตนนะ เพื่อความเนียนต้องเป็นสโตน ตรงนี้ โอเค เพราะตรงนี้มันเป็น ไบโอมอะไรก็ช่างแม่ง แต่แม่งมีแต่สโตนนะ มึงก็รู้ไว้แค่นี้ก็พอแล้ว โอเค เอ้ย กูเผลอไป อ๋อ โอเค ลืมไปนะครับ ก็ นะ โอเค นะครับ เวลาแบบมี redstone แบบนี้ แบบมันลงมาห้ามไปวางบล็อกที่อะไรตรงนี้ ไม่งั้นมันจะเกิดอาการแบบนี้นะครับ เดี๋ยว part หน้ามาสอนทำเตียงลับดีกว่านะครับผม โอเค คือกับดักที่กากาก เป็น วงจรกากากวงจรหนึ่งนะครับ เอาไว้แบบดักคน ที่โลภกระหายของนะครับ นี่นะครับ ก็ มึงก็โปะไปแบบนี้เลย โอเค แล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมมาทำต่อแป๊บหนึ่ง ทำเซตก่อนทับ TIME time เซต0โอเค ทำเซต0แล้ว นะครับ แล้วเสร็จแล้วตรงนี้มึงก็วาง เชดไป แล้วเพื่อให้มันลงมาแบบไม่สูญเปล่า มึงก็เอาของอะไรใส่เข้าไปก็ได้นะครับ เนี่ยครับ แป๊บหนึ่ง ให้มันลงมา แล้วเสร็จแล้วให้มันได้ emerald ไปสักอันหนึ่งก็พอแล้ว นะ ลงมาแล้วได้ emerald แล้วเอาแถม chest ให้ด้วยอันหนึ่งโอเค แล้วเสร็จแล้วมึงก็ทำทางเข้าให้มันหน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเข้าไม่ได้นะ จะทำทางเข้ายังไงก็ได้ครับ แต่ ผมจะเป็นทำทางเข้าแบบบันไดลิงแล้วกัน ให้มันเห็นเชดก็พอแล้ว โอเค เฮ้ย หรือว่าทางเข้าแบบนี้วะ ดีวะ สมมุติมัน งั้นก็สมมุติผม game mode 0แล้วกัน game mode 0โอเค เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย มี chest อยู่ข้างในนี่หว่า เฮ้ย อย่าเพิ่งยังไม่เสร็จนี่หว่า โอเค นะครับ ลืมไป เพื่อความ เกรียนนะครับ ต้องมีป้าย ป้ายอยู่ไหนวะ ป้าย เจอป้ายแล้ว โอเค อ่ะ ติดตรงนี้ไว้ เขียนว่า out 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 โอเค ดู out อ่ะโอเค เรียบร้อย ป่ะ เสร็จอ่ะสมมติ game mode 0และ game mode 0โอเค วันนี้ไม่มีอะไรทำเลย เฮ้ย เจออะไรวะ เจอ chest นี่หว่า ในนั้นมีที่อะไรวะ ลองเข้าไปดูดีกว่า ทางเข้า เข้าไป เข้าไป เข้าไปดูนะครับ เฮ้ย เข้าไม่ได้ เฮ้ย เข้าได้แล้ว ในนี้มีแล้ว อุ้ย เอเมรอน เก็บไปมี chest แถมกูด้วยกูเอาหมด อ้อทางออกอยู่นะ เอา อ๋อ ทางออกอยู่นี่ ไป โอ้ย ไอ้ what the fuck โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ นะ game mode 1กลับคืน โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมแชร์คลิปของผมด้วย แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ว่ากับดักอันนี้เอาไปใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ก็ อย่าเพิ่ง ก่อนจบคลิปต้องอมฮอนคูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจบคลิปไม่ได้ ถ้ากูไม่อมฮอนโคเอ้ย กูต้องอมฮอนคูแกะจบคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้บ๊ายบายเอ้ยฮอนโคอีก <coughs> แบบกำบ๊ายบาย
An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything?